ครับด้านขวามือของผมนะครับก็คือเป็นรถรุ่น S9000E นะครับซึ่งใช้ช่วงล่าง H Frame Pro นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือของผมเนี่ยนะครับ ก็เป็นรถรุ่น S7000E ก็ใช้ช่วงล่าง H Frame Pro เหมือนกันนะครับ แต่ทั้งสองรุ่นนะครับ ทั้ง S9000 ทั้ง S7000 นะครับ ใช้ช่วงล่างของ H Frame Pro เนี่ย เป็นรุ่นเดียวกันขนาดเท่ากัน ทั้งสองรุ่นนะครับ ในรายละเอียดที่ผม ได้มารีวิวครั้งนี้นะครับ เนื่องจากมีเวลาจำกัด ก็อยากจะขอเชิญคุณลูกค้านะครับที่ได้ชมคลิปนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่า ลูกค้าต่างค่ายนะครับ ลูกค้าแบรนด์อื่น ๆ หรือลูกค้าที่อยากจะได้มีรถเป็นของตัวเองนะครับ ได้เข้ามาชมที่โรงงานนะครับ ไม่มีการเก็บค่าดูนะครับ ไม่มีบังคับซื้อไม่มีอะไรนะครับ มาดูว่าเราพัฒนารถกันอย่างไรนะครับ แล้วก็เผื่อท่านยังคงเคยเจอปัญหา ในอดีต ท่านจะได้มีโอกาสถาม ท่านจะได้มาดูของจริง มาฟังคำอธิบายรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมที่มีประโยชน์อีกมากนะครับ ยังไงก็ดีก็ขอเชิญเข้ามาพบกับเราที่ Tamco พิษณุโลกนะครับ ขอบคุณมากครับ